ค่ะสวัสดีค่ะ แดดร่มลมตกแล้ว วันนี้ อยู่นั่งทำงานอยู่ใต้ ซุ้ม แฟงนะคะ ฟักแฟงที่ปลูกใส่ตามเสานะคะ ให้เขาขึ้นตามเสา เลื้อยขึ้นเป็นหลังคาอย่างนี้นะคะ ใช้แปลงเก่าของมะระเราเมื่อสมัยก่อนนู้นเนาะ ปลูกใส่ตามเสาอย่างนี้นะคะ นี่กำลังขึ้นคุมหลังคาไปแล้ว เป็นเสาๆไป อันนี้เนื้อที่เรามีน้อยข้างล่างอิ๋วก็เลย เอาผ้ายางมาปูแล้วก็ทำเป็นเรือนชำต้นไม้นะคะ ตอนนี้อิ๋วชำ ทั้งฤาษีผสมแล้วก็พืชผักสวนครัวไว้ อันนี้เพิ่งเริ่มทำวันนี้เองนะคะ เดี๋ยว พอมันเต็มแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้กำลังนั่ง ชำ มะเขือยาวนะคะ ที่เคย ลงคลิปไปเมื่อคราวที่แล้วที่สอนการชำการเพาะนะคะ การเพาะเมล็ดตอนนี้เขากำลังเริ่มงามแล้วก็มีใบจริงแล้วนะคะทีนี้เขาอยู่แค่นี้รากเขาต้องกินอาหาร เขากินอาหารไม่เพียงพอนะคะ เราต้องเปลี่ยนถุงอนุบาลให้เขา โตกว่านี้แล้วเราค่อยเอาไปลงดินนะคะ อันนี้อิ๋วใช้ ถุงไซส์2 นิ้วนะคะ ถุง2 นิ้ว ผสมดินดินอิ๋วก็ผสมเองนะคะ นี่ดินใช้ แกลบดิบ ปุ๋ยคอกแล้วก็หน้าดินใต้ต้นใบก้ามปูนะคะ ก็จะมีเศษใบไม้เศษ ฟางด้วยนะคะ ผสมในอัตราส่วนเท่าๆกัน แล้วก็เอามา ลงถุงได้เลยค่ะ อันนี้เขาจะชอบมาก เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เอาดินใส่ปกติเลยค่ะ ใส่ขึ้นสูงๆเลยเพราะว่ารากเขาลงลึกมากนะคะมะเขือจะไม่เหมือนตัวอื่น ใส่ให้เต็มอย่างนี้เลย เกือบเต็ม แล้วก็เอาช้อนควัก ช้อนนี้ ควักออกมาได้เลย อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาลงปลูกปกติเลยนะคะ กล้องคือมองไม่เห็นละบาดนี้ นี่แล้วก็เอาดินใส่ นี้เลยแล้วก็รดน้ำปกตินะคะ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอก อะไรไปแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้สัก2 อาทิตย์ก็งามแล้วทีนี้เราก็จะเอาลงปลูกเดี๋ยวขั้นตอนการลงปลูกเดี๋ยวอิ๋วจะเอามาสอนอีกทีหนึ่งเนาะ การปลูกก็จะ พิถีพิถันนิดนึงเพราะว่าเจ้านี้จะชอบอาหารกินอาหารเก่งมาก ถ้าเราให้อาหารไม่พอ นอกจากต้นจะไม่งามและลูกก็จะไม่สวยด้วยนะคะ มะเขืออย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่ว่ามะเขือยาวนี่ก็ต้อง ดูแลเขาเป็นพิเศษ นะคะ โอเค